สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันในช่องขอบคุณชีวิต ช่องที่รักและปรารถนาดีค่ะ อยากให้ทุกคนได้กลับมารักและเห็นคุณค่าในตัวเอง กลับมาขอบคุณชีวิตตัวเองค่ะ <laughs> ทุกคนว่าจะไม่พูดคอนเซปต์ช่องแล้วนะ แต่ก็อดไม่ได้ เพราะอะไรรู้ป่ะ มันเหมือนการตอกย้ำให้กับตัวเองด้วยค่ะทุกคนว่าสิ่งที่นุชกำลังมาทำเนาะมันเป็นการสร้างคุณค่าเนาะให้กับตัวเองด้วย และคุณค่าเนี้ยมันก็กำลังส่องสว่างแล้วก็ส่งต่อคุณค่านั้นให้กับผู้อื่นด้วยเนาะ ที่ใครได้มีโอกาส มาเจอนุชอะไรเงี้ย เผื่อสิ่งที่นุชพูดเนาะเป็นประโยชน์แล้วเขานำไปปรับใช้อ่ะ แล้วมันชีวิตดีขึ้นอ่ะมันก็เท่ากับว่าตัวเขาเองอ่ะก็ได้เรียกว่านุชอ่ะได้เรียกว่าส่งต่อแสงสว่างอะเนาะให้อีกหนึ่งดวงจิตเนาะให้อีกกับหนึ่งคนอะไรเงี้ยเพื่อให้เขาได้ไปส่งต่อคุณค่าหรือแสงสว่างในตัวเขาว่าต่อทุกคน แล้ววันนี้ค่ะสิ่งที่นุชอยากแบ่งปันก็คือว่าเมื่อวานนะคะนุชได้มีโอกาสแบบไถฟีด TikTok เนี่ยทุกคนแล้วนุชก็ได้ไปเจอไลฟ์สดของพี่ท่านหนึ่งซึ่ง เราเคยเรียนรู้ด้วยกันเนาะเมื่อ3ปีก่อนเนาะซึ่งแต่ละคนเนาะก็เรียกว่ามันก็มีจุดบาดแผลอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะที่ทุกคนได้รับอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่วันนี้ที่นุชเห็นนะนุชดีใจมากๆเลยที่ พี่ท่านนั้นนะคะเขาก็ไม่ได้หยุดที่จะเดินหรือไม่ได้หยุดที่จะทำตามความฝัน ที่เขาต้องการเป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนี้ค่ะสิ่งที่นุชเห็นพี่คนนั้นเนาะก็คือมันเป็นความงดงามแล้วก็เติบโตที่แบบยอดเยี่ยมมากๆค่ะออกมาไลฟ์แบบแบ่งปัน ในสิ่งที่เขารักเขาชอบในสิ่งที่เขาถนัด แล้วมันเป็นความรักความสุขอะทุกคนที่เขาได้ส่งต่อออกไปอะไรอย่างเงี้ย อันนี้นุชดีใจแล้วก็พี่อีกท่านหนึ่งเหมือนกันที่ เด้งมาที่หน้าฟีดแอปฟ้านุชเนาะนุชก็ดีใจกับพี่ท่านนี้ด้วยอะที่เขาไม่หยุด <laughs> ที่ไม่ได้หยุดที่จะไปต่อเนาะแล้ววันนี้นุชเห็นเลยว่าเฮ้ยเขาได้เจอกับสิ่งที่เขาแบบ เขารักเขาชอบแล้วก็เหมาะนุชรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมาะกับเขาจริงๆอะ เพราะว่านุชเห็นความสุข ที่มันเกิดขึ้นกับเขาจริงๆ <laughs> ทุกคน หรือพอทุกเสร็จใช่ไหมทุกคนนุชก็สะท้อนกลับมาที่ตัวเองเช่นกันค่ะว่าเฮ้ยวันนี้มันเหมือนกันเลยอะ ที่นุชก็มีความสุขเนาะกับสิ่งที่นุชทำตรงนี้เนาะเพราะมันเป็นสิ่งที่เรารักเราชอบ <laughs> เคยคิดจะเลิกทุกคนเคยคิดจะเลิกที่จะทำแบบนี้นะ ไม่เอาอีกแล้ว แต่อะไรรู้ป่ะแต่ก็ยังต้องทำ <laughs> แล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำสิ่งนี้ค่ะทุกคนเพราะฉะนั้น วันนี้สิ่งที่นุชจะบอกกับทุกคนก็คือว่าเราทุกคนนะต้องบอกเลยเนาะ เราเกิดมาเพื่อเป็นผู้สร้าง <laughs> สร้างอะไรทุกคน สร้างเรียกว่าสร้างไอเดียความคิดสร้างสรรค์ต่างๆสร้างสิ่งดีๆในสิ่งที่อะไรรู้ป่ะในสิ่งที่เรารักเราชอบในสิ่งที่เราถนัด แล้วต่อยอดสิ่งนั้น ออกมาอะไรเงี้ยเพื่อสร้างอะไรเพื่อสร้างความสุขเรียกว่าตอบโจทย์ช่วยเหลือผู้คนอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราแต่ละคนนะคะ ถูกสร้างมาแบบให้มีความเก่งให้มีความศักยภาพที่มันต่างกันเพราะฉะนั้นนะเราไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบกันได้เลยว่าเฮ้ยคนนั้นเก่ง คนนั้นอะไรอย่างเงี้ย คือเราอะ <laughs> จะมีความเก่งหรือความถนัดในแบบของเราเพราะฉะนั้นน่ะอะไรก็ตามที่เราทำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีความสุขจังเลยอะไรอย่างเงี้ยฉันรู้สึกว่าฉันรักที่จะทำสิ่งนี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ย ให้คุณทำค่ะ <laughs> ทุกคน เพราะมันคืออะไรนึกว่ามันต่อยอดจากเมื่อวานนะอะไรที่เราทำจากความรักอะทุกคนมันคือคลื่นพลังงานที่ดีมันเป็นแสงสว่าง มันเป็นความสุขอะ แล้วคลื่นแบบนี้แหละที่มันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรา แล้วสิ่งหนึ่งอะที่นุชได้เรียนรู้เรียกว่ามันหลายๆวันที่ผ่านมาเนาะ มันเหมือน สิ่งที่เราได้เห็นได้ฟังได้ยินน่ะมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เหมือนสารที่แบบว่า ให้เราแบบไว้วางใจอะทุกคนไว้วางใจในแบบเส้นทางหรือในสิ่งที่เรากระทำอยู่ค่ะแม้วันนี้คือมันยังไม่ได้เกิดผลลัพธ์อะไรนะทุกคนแต่ทุกคนรู้ไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะ ที่เรากระทำอะถ้าเกิดสิ่งไหนคือมันเป็นสิ่งที่ดีอะคือผลลัพธ์มันเสร็จในตัวของมันเองอยู่แล้วอะทุกคนมันเป็นไปไม่ได้ที่เฮ้ยทำเขาเรียกว่าอะไรอะ ส่งคลื่นดีๆออกไปอะแล้วจะได้คลื่นแบบที่มันแบบคนละขั้วกันนะทุกคนเพราะฉะนั้นน่ะคือผลลัพธ์มันอยู่ในตัวของมันเองแล้วค่ะเพราะฉะนั้นน่ะเรามีหน้าที่แค่ไว้วางใจแล้วก็ทำสิ่งที่เรารักเราชอบ สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ดีเนาะออกไปเนี่ยทุกคน ก็ดูรู้สึกว่าไม่ว่าจะแบบ พี่เนาะพี่แบบท่านแบบที่นุชได้มีแบบได้ถ่ายฟีดแล้วไปเจออะไรอย่างเงี้ยนุชรู้สึกว่านุชอะยินดีนุชแล้วรู้สึกยินดีและดีใจกับพวกเขาแล้วก็อะไรแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยกลับมาที่ตัวเองก็ยินดีกับที่เราอะที่วันนั้นน่ะ เราเลือกที่จะไม่ทิ้งอะทุกคน จริง แล้วเลือกที่จะไม่ทิ้งแล้วแบบพาตัวเองลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้มันคือรู้สึกว่ามันคือวันมันคือแบบเวอร์ชั่นที่ยอดเยี่ยมแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันงดงามที่สุดในตัวเราอะที่ เฮ้ยเราได้มาถึงแบบ ขนาดนี้ ทุกคน ต้องบอกว่ามันคือความแบบซาบซึ้งแบบข้างในจริงๆอะทุกคน เพราะฉะนั้น <laughs> เฮ้ยทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนใครที่ เรามีแบบความฝันหรือเรามีแบบว่าเฮ้ยรักชอบที่จะทำในสิ่งใดอะค่ะทุกคน ขอให้เราทำสิ่งนั้นแบบออกมาด้วยความรักความสุข ด้วยหัวใจ เนี่ยทุกคน <laughs> แค่นี้ดีกว่าทุกคน ขอบคุณวันนี้ค่ะที่ ต้องขอบคุณชีวิต <laughs> เขาคอนเซ็ปต์ช่องอีกแล้วทุกคน ขอบคุณชีวิต ขอบคุณที่ ได้มาอยู่ตรงนี้ ได้มาทำสิ่งนี้ ในสิ่งที่แบบเป็นความรักความสุขของตัวเองค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตด้วยนะคะ